สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ ตามสัญญาคลิปนี้ เราจะมาดูกันซิว่าปีใหม่นี้สิ้นปีแล้วในปีใหม่ปี 67 ใช่ไหม67 สิ่งดีๆอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตเราบ้าง ที่ผ่านมาเราอาจจะเกิดความทุกข์ระทม ช้ำอกช้ำใจมีความเครียด เรามาดูซิว่าในปีนี้ เราจะมีอะไรดีๆ เป็นข่าวดี เป็นสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรานะจ๊ะ บางทีนะอาจารย์บอกว่าจะบอกว่าบางทีนะ mindset สำคัญ ความคิดของเราสำคัญค่ะ ความคิดของเราเนี่ยแหละทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นต่อให้มีคือมันมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เราได้ชื่นใจ แต่ในบางสถานการณ์หรือในบางเหตุผล หรือในบางสถานะที่เราอยู่ณตรงนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆเราอยู่ และเราวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆ มันก็เลยทำให้ชีวิตเราวนเวียนซ้ำๆเดิมๆ ต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิถีชีวิต <coughs> บางคนบอกอาจารย์หนูอยู่แบบนี้มามันเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ลองเปลี่ยนความคิดค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนให้คนอื่นเขามาเป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้ ใจที่เราต้องการยังไงใจเรานี่แหละหาความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ใจเราต้องการมากมันเป็นทุกข์เราก็ละทิ้งความต้องการนั้นเสีย ถ้าเราละทิ้งความต้องการนั้นได้ ต้องการแต่อาจจะต้องการน้อยลงหรือถ้าเราไปเอาใจของเราไปผูกจิตผูกใจกับใคร หรือเอาความสุขของเราไปผูกกับคนอื่นน่ะ เราจะไม่มีความสุขเลยในชีวิตนะจ๊ะมากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในปีใหม่นี้ คลิปนี้จะเปิดพลังงานจะอ่านพลังงานที่บวกบวก เพราะว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้ ปกติอาจารย์ไม่ค่อยอ่านพลังงานบวก อาจารย์จะอ่านไปตามไพ่ซึ่งไพ่ ที่มันเป็นประเด็นเป็นประเด็นเป็นปัญหา แต่ว่า วันนี้จะอ่านพยายามอ่านพลังงานบวกๆแล้วก็ โอ้โหไฟจะ มันจะบวกได้ยังไงอะไพ่ออกมาแต่ละใบอะเอ้ยแต่มันเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่ง มันเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่ง สิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เช่นความคิดที่ซ้ำๆเดิมๆ เช่นการกระทำที่ซ้ำๆเดิมๆ เช่นคุณอยู่ในที่เดิมๆนะจ๊ะอ่ะไพ่ใบแรกของคุณก็ไพ่ออกมาดีในปีนี้นะคะ ไพ่ของ The Magician ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของข่าวดีข่าวใหม่การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะทำ ถ้าสมมติคุณมองถึงการตกงาน ถ้าคุณมองถึงการตกงาน คุณอาจจะตกงานก็ได้นะ คุณอาจจะ ถูกบอกเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของกิจการเขาเลิกกิจการอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้ข่าวดีมันเหมือนเขาไปผลักดันให้เราไปรวย มันเหมือนกับถ้าเราอยู่ที่เดิมเราก็อยู่แบบนั้นทำแบบนั้นทุกๆวันชีวิตเราอาจจะไม่ได้เจริญก้าวหน้าแต่การผลักดันการตกงานคือถูกแรงผลักดันให้เราต้องไปดิ้นรนให้เราต้องไปรวยมันเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับชีวิตคุณ จะมีข่าวดีคุณจะพบโอกาสในวิกฤตถ้าคุณตกงานนะคุณอาจจะอย่างที่บอกว่า งานเนี้ยในชีวิตของคุณงานเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นทางของคุณที่ทำให้คุณได้ร่ำรวยก็ได้มันไม่ใช่เป็นเส้นทางที่คุณควรจะเดินก็ได้ถึงเวลาแล้วจักรวาลบอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะไปรวยแล้วนะจ๊ะถ้าคุณทำงานกับ สาขาวิชาที่คุณไม่ได้เรียนมาเช่นทำงานเรียนหมอ มาเป็นนักโหราศาสตร์ได้นะอาจจะรวยด้วยการเป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้ชีวิตคุณเนี่ยมีขึ้นมีลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงขึ้นแรงลงแรงด้วยแหละ เป็นชีวิตที่ คุณได้จับเงินมากๆกับไม่ได้จับเงินเลยก็มีอารมณ์ของ The Magician เนี่ยเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดมีความอย่างรู้มีเซนส์ดี นะจ๊ะ คุณอาจจะพบวิกฤต ในบางอย่างพอพบวิกฤตปั๊บเราก็เลยได้ช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินอาจจะ ช่องทางนั้นน่ะอาจจะทำให้คุณรวยก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะอยู่ในความรู้สึกกังวลใจเยอะ พอเราไม่สบายใจกังวลใจเครียดกดดันอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกถึงการไม่มีความสุขใจของคุณสำคัญมากในปีใหม่นี้ค่ะใจสำคัญจริงๆคุณต้องปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกและใจบางทีสิ่งที่มันจะเกิดเราห้ามไม่ได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดถ้ามันจะเกิดขึ้นเราก็มองว่าอะไรเกิดมันก็ดีแล้วและเราพยายามมุ่งมั่นไปกับทิศทางที่ดี คุณจะ ถ้าในบางคนนะคะอาจจะสมมติว่าถ้าคุณทำงานประจำคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกระโดดก้าวกระโดดไปเกินความคาดหมายในบางคนนะในบางคนหรือได้โยกย้ายตามที่คุณต้องการ ผลสำเร็จน่ะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ผลสำเร็จมันค่อนข้างจะช้านะคะที่คุณลงมือทำลงมือทำลงมือลงแรงไปผลสำเร็จค่อนข้างช้าเจ้านายอาจจะเห็นคุณว่าคุณมีความสามารถนะคุณเป็นคนฉลาดนะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางได้นะ มันก็มีอะไรเหนียวเหนียวรั้งๆคุณอยู่เหมือนกันนะ จริงๆมันอาจจะเป็นกรรมเก่าก็ได้ไพ่ของ The Devil มาด้วยกับ The Death เนี่ยมันอาจจะเป็นกรรมเก่ากรรมณอดีตที่เราไม่ได้รู้ว่าเราเคยทำอะไรไว้กรรมณปัจจุบันคุณทำอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่บางทีบางคนทำกรรมโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า มันทำให้ชีวิตคุณตกต่ำมันฉุดรั้งหรือเปล่าเพราะฉะนั้น The Magician มาแล้วค่ะ ไพ่ของเขาเรียกว่าไพ่ของ คนที่ชีวิตที่สามารถพลิกผันได้เกินความคาดหมาย แต่คุณยังอยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกที่มันดิ่งดาว คุณจะนอยกับสิ่งที่คุณผ่านมาน่ะสิ่งที่คุณเป็นอยู่น่ะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่ดิ่งดาวอยู่ในห้วงลึกของความลุ่มหลง ตัดใจออกมาจากความรุ่มหลงซะถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนหรือมีปัญหากับรักซ้อนคุณอยู่ถามตัวเองว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มานานแล้วหรือยัง คุณควรจะออกมาจากกรรมนั้นได้หรือยังกรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำคนเราบางคนคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องเก่าๆคิดแต่ความเสียใจเฝ้าถามตัวเองเฝ้าดิ่งนอยดาวอยู่ทุกๆวันกี่ปีกี่เดือนแล้วที่คุณใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาค่ะเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยว่าตัวคุณเองจะยอมเปลี่ยนแปลงไหม เหมือนบางคนนะหลุดจากกรรมมาแล้วค่ะแต่ก็ยังวิ่งกลับไปหากรรม นั่นคือกรรมอยู่ที่การกระทำ บางทีหลุดออกมาไกลแล้วแต่เพราะความอะไรอะเพราะความอยากได้เพราะความต้องการ เพราะคุณเสียดายเพราะคุณยังรู้สึกเดิมๆคุณไม่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตความคิดของคุณเลย นะคะ ข่าวดีของคุณในปีนี้เนี่ยเรื่องชีวิตที่ ดิ่งดาวถ้าคุณเจอชีวิตที่ดิ่งดาวหรือต้องเลิกกับใครมา มันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และบางคนอาจจะเจอคู่ที่ดีอยู่ที่คุณอาจจะเอาไหมคู่ที่ดีมีนะคู่กัลยาณมิตรมีนะคู่ที่เขาบางคนเขาเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้หวังอะไรจากคุณมีนะแต่คุณจะเอาหรือเปล่าล่ะ นั่นแหละ mindset สำคัญไม่ใช่คุณบอกว่าคุณรักคนเก่ารักอยู่นั่นแหละรักแล้วรักเลยรัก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 เสียใจเสียดายอยากกลับไปคุณจะอยู่ในวังวนแบบนั้นเหมือนพายเรือในอ่างน้ำซ้ำๆเดิมๆไพ่ของคุณในปีนี้ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมเนี่ยมันมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีเข้ามาบางครั้งคุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ เช่นตัดสินใจในเรื่องของความรักว่าคุณจะจบคุณจะไปต่อในเรื่องของความรักถ้าคุณยังหวงแหน ถ้าคุณยังต้องการถ้าคุณยังหลงอยู่กับอดีตหลงอยู่กับความทรงจำ คุณจะไม่มีวันเดินหน้าได้ค่ะ ไพ่เตือนถึงความฝัน ความฝันจินตนาการความเพ้อฝันของตัวคุณเอง ที่ยังอยู่กับเรารักเขา ถามตัวคุณเองว่าคุณรักเขาและคุณได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ความสุขได้การเติมเต็มได้ความสุขที่แบบเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหรือเป็นความสุขที่ฉาบฉวยมันใช่ความสุขที่ยั่งยืนและถาวรหรือเปล่า นะคะปีนี้ในปีหน้านี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปทำบุญ ทำบุญทำบ่อยๆไม่ต้องใช้เงินเยอะค่ะ10 20 30ทำทุกเดือนเดือนละครั้ง2ครั้งเขาเรียกว่าสะสมบุญไปเรื่อยๆการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆนะคะใช้เงินน้อยตามกำลังศรัทธาตามจิตที่คุณศรัทธาที่คุณอยากทำ เรามีเงิน50เราทำ50เรามี20เราทำ20นะคะทำบุญเยอะๆคือทำสม่ำเสมอทำเท่าที่ทำได้แต่การทำบุญอย่างเดียวมันช่วยไม่ได้ต้องอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะคะ มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปในรูปแบบต่างๆในเรื่องของความรักด้วยเพราะว่าทำไมอาจารย์ดูถึงเรื่องของความรักด้วยล่ะ เพราะมันมีไพ่ของความรักขึ้นมา มันมีไพ่ของความรักขึ้นมาค่ะคุณอาจจะกลับไปยืนอยู่ณจุดเดิมก็ได้ในไพ่ใบนี้มันมีสองทางให้คุณเลือก สองดาบเส้นทางสองเส้นทางทางเลือกของคุณเลือกที่จะมีความสุขหรือเลือกจะกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆนั่นแหละคุณตัดสินใจได้ชีวิตอย่างที่บอกว่า mindset สำคัญ mindset ถ้าคุณกลับคุณต้องตระหนักดีว่าถ้าคุณกลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆชีวิตคุณจะอับเฉาเหมือนเดิมความรักที่อยู่เดิมๆความรักที่เป็นรักสามเศร้าความรักที่เป็นรักซ้อนคุณจะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมๆคนเดิมๆสถานที่เดิมๆนี่เรื่องของความรักสำคัญมาก ในปีนี้แต่ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆแต่คุณยังละล้าละลังออกมากี่ครั้งออกกี่หนแล้วไม่รู้นะคะไพ่มันออกมาแบบนั้นนะ จริงๆในปีนี้คุณจะมี การเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับชีวิตค่ะเช่นไปถ้าเราทำกับข้าวเราก็จะไปหาดูว่าการทำกับข้าวยังไงให้อร่อยทำยังไงการเรียนรู้อะไรเช่นเรียนเปิดร้านกาแฟไปเรียนชงกาแฟไปเรียนทำขนมคุณเป็นคนมีหัวการค้าดีนะ ดีเป็นคนที่มีหัวการค้าแต่ว่าคุณอาจจะไม่โฟกัสกับเรื่องที่คุณมีเรื่องเด่นคุณมีเรื่องดี แต่คุณก็อาจจะ ไม่เอามันออกมาใช้ มัวแต่ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันพังสิ่งที่มันเสียใจสิ่งที่มันทุกข์คุณก็จะออกจากความทุกข์นั้นไม่ได้ ไพ่ดีแหละไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่พลังงานหลัก main energy มันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไรมันก็สามารถพลิกผันได้ในชีวิตของคุณไพ่ใบนี้คือไม่ว่าคุณจะเจอการงานที่ไม่ดีคุณจะเจอการงานที่ล้มเหลวหรือสถานการณ์การงานที่ย่ำแย่คุณการจบ The Death เนี่ยมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้น จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอันนี้คือพลังงานบวกที่อ่านเพราะว่า The Death เป็นไพ่ที่การจากลาการเลิกลาหย่าร้างการจบจากงานการเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุเราอาจจะจบจากเรื่องราวเก่าๆเพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะ The Magician มาอย่างเงี้ยชีวิตพลิกผันแน่นอนแต่การพลิกผันนั้นคุณจะเดินไปในเส้นทางที่พลิกผันหรือเปล่าหรือคุณยังจะกลับไปที่เส้นทางเดิมๆไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะปาฏิหาริย์มีจริง อาจารย์มองเป็นห่วงในเรื่องของความรักมากกว่า ปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรักมันก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณอยู่ในความรักหรือคุณต้องเลิกกับใครสักคนไปเมื่อในอดีตที่ผ่านมาหรือเพิ่งเลิกไปหมาดๆหรืออยู่ในความรู้สึกที่มันไม่ดีแบบนี้หรือห่างกันออกไปแล้วพักกันแล้วเบรกกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ยังบอกถึงการปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้กลับ ไปหาคนเก่าๆได้ด้วย นี่แหละสิ่งที่คุณต้องระวังว่าคุณอยากจะกลับไป หรือเปล่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของปาฏิหาริย์ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ที่ดีก็น่าจะเก็บไว้แต่บางปาฏิหาริย์ว่าถ้าเรากลับไปหาเจอคนเก่าอยู่ๆคนเก่ามาทักมาขอคืนดีซึ่งที่ผ่านมาถ้าดีจริงเราคงไม่เลิก นะจ๊ะ สถานการณ์การเงินให้ดูเรื่องของสถานการณ์การเงินที่อาจจะตึงมือเตือนถึงสถานการณ์การเงินด้วยนะคะถ้าอาจจะตึงมือก็อาจจะมีงานใหม่ๆมีช่องทางใหม่ๆมาให้คุณได้เดินไป นะจ๊ะ หรือบางคนอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าทำให้คุณรู้สึกการทำงานที่มันโอเค ร่วมงานกับบุตรบริวารลูกหลานร่วมงานกับ คนที่เรารัก <coughs> ขออภัยค่ะขออภัย การทำงานกับเด็ก จะมีความสุขอยู่กับเด็กแล้วจะมีความสุขคุณอะอยู่กับเด็กเด็กน้อยๆนะ เด็กน้อยๆเด็กน้อยลูกหลานบุตรบริวารจะทำให้คุณมีความรู้สึกสดชื่นรักใครถ้าคุณรักเขาชอบใครอยู่ตรงไหนกับเด็กกับญาติพี่น้องกับใครก็ได้ที่คุณรักเนี่ยเขาจะเป็นแรงผลักดันให้คุณไปในทิศทางที่ดีมีกำลังใจเขาเรียกว่าคุณจะมีกำลังใจแต่ในความรักเนี่ยไม่อยากจะให้คาดหวังมากนะคะในปีนี้ความรักของคุณอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็จะมีคนเข้ามาในบางคนมีข่าวดีในเรื่องของมีเด็กมาชอบ เด็กมาชอบแต่ว่าเด็กคนนั้นจะมาในทิศทางที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้ระวังว่าเด็กคนนั้นที่มาชอบเราเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราจริงๆมาเพื่อหวังผลประโยชน์มาเพื่อการกอบโกยมาเพื่ออยากจะได้เราให้ระวังตรงนี้จริงๆคุณมีเซนส์นั่นแหละรู้ได้นะเพียงแต่คุณจะหักห้ามใจได้หรือเปล่าที่จะไปตามเด็กนั้นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ มีเด็กมาหยิบยื่นไมตรีแต่คนที่มาหยิบยื่นไมตรีคำว่าระวังคือเช็คดูดีๆว่าเขาโสดป่ะ ชีวิตคุณค่อนข้างพัวพันกับคนไม่โสดนะไอ้โสดโสดดีๆมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อะมันมาแต่ละคนก็มาเพื่อ หวังฟันเจ้าหวังประโยชน์ในตัวคุณไฟเพราะฉะนั้นอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะอย่าเพ้อฝันโอ้เขาชอบหนูเขาดูรักหนู อะไรมันอาจจะคุณอาจจะเห็นผิดเป็นชอบก็ได้ภาพลวงตาภาพลวงตาคุณอยู่กับภาพลวงตาหลายหลายแบบมากหรือบางทีเขาก็ไม่ได้หลอกคุณหรอกแต่คุณหลอกตัวคุณเองหลอกความรู้สึกตัวเอง เหมือนมีชีวิตคนเรามีชีวิตด้วยการ ความคิดที่มีความสุขเราเหมือนเราคิดแล้วเรามีความสุขแต่ถามว่าความคิดที่มีความสุขแล้วหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งมันทำร้ายตัวคุณเองหรือเปล่าบางทีก็ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะโอเคไหมคนจะเข้ามามี ปีนี้จะมีคนเข้ามาอย่างที่บอกมีเด็กเข้ามาค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือก รักมากหน้าหลายตามากนะคะ คุณจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่คุณมาเอาก็ได้คนมาชอบเราดีนะคนที่เข้ามาชอบเราคนที่ไปไหนมีแต่คนหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่าไปไหนใครก็รักดีกว่าดีกว่าไปไหนใครก็เกลียดหรือเปล่าแต่การเลือกนั้นก็อยู่ที่ตัวเราใครมาชอบเราไม่เอาได้ไหมได้ใครมาชอบเราเราก็พยายามอยู่พยายามวางตัวให้มันดีได้ไหมได้ ใช่คนชอบไปไหนคนเมตตาคนปาณีอุปถัมภ์ค้ำชูเราดีดี มันเพียงแต่เราต้องวางตัวให้เป็นเราต้องอยู่ให้เป็นแต่คุณทำได้ ไฟคุณเก่งคุณทำได้จริงๆคุณทำได้ดีด้วยนะคุณก็เป็นคนที่มีเรียกว่าผ่านชีวิตมาเยอะผ่านโลกมาก็เยอะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะประนีประนอมเก่งนะ ประนีประนอมเก่ง คือเป็นคนที่ใจดีเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนที่แบบฉลาดแต่บางทีเขาไม่ได้พูด ก็รู้ว่าใครมาแบบไหนแต่เขาไม่ได้พูดออกไปรู้นะรู้หมดหละแต่ว่าจะพูดหรือไม่พูดอันนี้ ถ้าในเดือนในปีนี้ ถ้าคุณเจอทางตัน ลองสังเกตดูว่าชีวิตคุณมีขึ้นมีลงมากี่ครั้งแล้ว แล้วเวลาคุณเจอทางตัน หรือหนทางที่คุณเดินไม่ได้ มันจะมีช่องทาง มันจะเกิดเรื่องน่ามหัศจรรย์ใจ เหมือนมีอะไรมาช่วยเหลือ คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง กรรมก็มีบุญเก่าก็เยอะ บุญเก่าที่ทำมาอาจจะมาเกื้อหนุนเปิดทางออกให้คุณโดยอย่างปาฏิหาริย์อย่างน่ามหัศจรรย์ใจ คุณจะไม่มีหวังไม่มีทางจนหนทางแน่ๆให้ระวังในเรื่องของการให้ระวังในเรื่องของ ความรู้สึกกับใจของคุณให้เป็นหลัก ใจ คอนโทรลให้ดี ความรู้สึกหงุดหงิดก็จะมีบังเกิด ความรู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งรอบข้างก็จะบังเกิด ความรู้สึกที่ว่าเจอสิ่งซ้ำๆเดิมๆ ความรู้สึกที่ไม่มีความสุขก็จะบังเกิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่เกิด แต่ คุณจะจัดการมันได้ แล้วจัดการได้ดีด้วย แต่ว่า ให้มองถึงเรื่องอารมณ์เป็นหลักอะถ้าคุณอารมณ์ดีอย่าดิ่งดาวหน่อย บางทีชีวิตคุณไม่ได้แย่ขนาดนั้น ชีวิตคุณยิ่งคุณทำตัวดิ่ง ดาวหน่อยแล้วคิดมาก มันยิ่งทำให้ชีวิตเศร้าหมองไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเดินออกมาเพื่อเปิดรับ สิ่งใหม่ๆ เงินทอง โอกาส โชคลาภเนื้อคู่มาแน่นอนไพ่ใบนี้ นะจ๊ะสิ่งเก่าๆลืมมันไปได้ลืมมันไป จบมันได้จบมันไป ไม่ต้องไปหวนคำนึงถึง ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปแค้น ไม่ต้องไป อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป และคุณจะมีชีวิตใหม่ที่ดี ปาฏิหาริย์ค่ะ สิ่งดีงาม สิ่งที่ดีงาม ปาฏิหาริย์ทางออกสำหรับชีวิตทางเดินสำหรับคุณ มันจะเปิดขึ้นแล้วในปีนี้ แต่อย่าไปนั่งเสียใจกับเลิกกับใครมามันดีตรงไหนอาจารย์ การเลิกกับคนนั้น ถ้ามันดีจริงก็คงจะรักกันไปยาวๆ แต่ถ้าเลิกกับใครหรือการงานที่ได้จบลงไป มันเป็นงานที่ไม่ได้ทำให้เรารวยก็ได้ เราโดนเบบออกมาเพื่อไปเปิดชีวิต เปิดทาง มีช่องทางสำหรับตัวเองเพื่อความร่ำรวย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความร่ำรวยปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้เจอแน่ในปีนี้ แต่มันอยู่ที่แนวคิดหรือความคิดของคุณด้วย ว่าคุณจะไปในทิศทางที่เขากำหนดมาแล้ว หรือคุณจะย้อนกลับไปในกรรมเก่าของคุณอีกครั้งนะจ๊ะ ไฟเมษสิงห์ธนูดีใจด้วย เพราะไพ่ออกมาดีถึงไพ่รอบข้าง บางตำแหน่งเป็นไพ่ที่ไม่ดีนัก ที่อาจารย์อ่านพยายามอ่านในตำแหน่งบวกๆ เพราะว่ามันมีไพ่ตำแหน่งที่ดีมา มันอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ แต่ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็ยังเป็นใจของคุณค่ะ ความหงุดหงิดในเรื่องของหัวใจ ความหงุดหงิด ความไม่แน่นอนไม่แน่ใจเนี่ยแหละ พออารมณ์คุณดิ่งคุณดาวปุ๊บคุณจะนอยแล้วคุณจะไปไหนไม่ได้เลย ชีวิตคุณจะดิ่งชีวิตคุณจะดิ่งลงดิ่งลง แต่ถ้าคุณแบบ ช่างมันมันมาโอ้ยฉันก็ผ่านมาเยอะแล้ว ผ่านชีวิตมาขนาดนี้แล้วคุณกลัวอะไรอีก เจ็บมาก็เยอะ ในชีวิตการงานแย่ก็เยอะ ตกงานมาก็มี อุบัติเหตุก็เจอมาแล้ว ความรักแย่ๆก็โดนมาแล้ว ชีวิตนี้จะกลัวอะไรอีก ขอให้มีความมุ่งมั่นและไปข้างหน้า ประสบความสำเร็จแน่ๆ ไฟ เพราะคุณฉลาด เพราะคุณฉลาด คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี แต่ว่าคุณจะเดินไปตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาขีดให้ไหม กรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของคนทุกๆคนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไปทางไหนก็มีคนรักคนเมตตาคนปราณี ขอให้ทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณในปี 67 นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอก อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ